สวัสดีค่ะลุงไก่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คนเมืองตากครับ ลุงไก่เนาะ เพจคนเมืองตากเฟซคนเมืองตากครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็ พบกันเป็นประจำ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีนัดเนาะสปป.ลาวนะครับวันนี้เย็นนี้เนาะตำลาวนะครับ ครับก็
เป็นสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณนะครับ
แนวทางคนเมืองตากนะคะ
ครับจดไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อสปป.ลาวครับหรือลาวพัฒนาเนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนหกแปดนะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณเนาะสูตร คำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับชุดวินลุงไก่ให้ไว้หกตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า วินออกมาหรือจับคู่ออกมาเนาะจะได้สิบห้าคู่สิบห้าหางนะครับสิบห้าชุดนะครับชุดเต็มนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้ว ลุงไก่จะ จับออกมาเนาะจับออกมาคัด อ่าแยกออกมานะครับ ที่ลุงไก่ชอบนะครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับให้ก็ไปจับใหม่ภายในชุดวินที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ
ตัวหลักเด่นลูกวิ่งฟันไม่เดียวตัวเดียวนะครับเด็ด ลูกเจ็ด เด่นเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดลูกเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับ
ค่ะ วันนี้ตัวเด่นออกกำลังกายเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ลองมีตัวรองครับลองศูนย์ครับเด้อ
ค่ะ เด่นเจ็ดรองศูนย์ค่ะ ส่วนชุดวินมีตัวไหนมั่งคะลุงไก่
มี สามศูนย์หก สี่เจ็ดหนึ่งนะครับสามศูนย์หกสี่เจ็ดหนึ่ง
ค่ะสำหรับชุดวินนะคะ เน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชม เพราะบางครั้งบางทีลุงไก่จับคู่ให้ผิดค่ะ
ครับ สามตัวลุงไก่จับให้สองคู่นะครับสองหางครับหางแรกเนาะจะเป็น สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ สี่เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับหางที่สองเนาะสามศูนย์หกนะครับสามศูนย์สามหกศูนย์หกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสองหางนะครับ แล้วลุงไก่จะวงกลมสีแดงไว้ลุงไก่ไม่ได้เน้นนะครับ ลุงไก่ชอบเนาะจะวงกลมตัวที่ลุงไก่ชอบนะครับ
ค่ะ
ตัวเด่นหลักรถวิ่ง ตัวเดียวนะครับไม่เดียวตัวเดียวกันแขนเนาะ
ค่ะ
มีหลักมีรองนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลุงไก่จะให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ อ่ะนี่เลยครับเด้อสปป.ลาวครับ หรือลาวพัฒนา สั้นๆเนาะลาวนะครับลาว สุขคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับเด้อ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า มิยอนะครับหกแปดครับ
ค่ะ
ชุดวินลุงไก่ให้ไว้หกตัวครับสี่เจ็ดหนึ่งสามศูนย์หกนะครับสี่เจ็ดหนึ่งสามศูนย์หกเนาะ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันไว้เดียวตัวเดียวเลยนะครับเด่นเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับ ลองศูนย์ครับเด้อลองศูนย์ สามตัวลุงไก่จับให้สองคู่สองหางครับ สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับหางที่สองเนาะ
ค่ะ
สามศูนย์หกสามศูนย์สามหกแล้วก็ศูนย์หกนะครับ
ค่ะ
ที่ลุงไก่วงกลมไว้ ลุงไก่ไม่ได้เน้นครับ แต่เป็นตัวชอบเนาะชอบมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ได้วงก็ชอบเหมือนกันแต่ชอบน้อยนะครับ
ค่ะ ก็เท่ากับตัวเด่นแล้วก็ตัวรองเนาะ
ครับก็ ลุงไก่จะชอบตัวนี้มากกว่าชุดนี้มากกว่านะครับ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ชอบที่ลุงไก่จับคู่มาให้เนาะก็นำชุดวินไปวินใหม่ได้ค่ะนำไปจับคู่ใหม่ได้หรือ
ครับก็ไปจับคู่ใหม่ภายในชุดวินหกตัวที่ลุงไก่ให้ไว้เนาะอยากถูกสองตัวสามตัว
ค่ะ ค่ะ
สี่ตัวอยู่ที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ หรือว่าจะวินทั้งหมดก็เป็นชุดเต็มได้เนาะทั้งหมดสิบห้าชุดค่ะ
ครับ ชุดเต็มมีทั้งหมดสิบห้าหางสิบห้าชุดครับ
ค่ะ
สิบห้าคู่เนาะ
ค่ะ
ลุงไก่ไม่ได้เขียนลงไว้เนาะชุดเต็มครับ
อ่า ดูอีกรอบหนึ่งแคปหน้าจอค่ะ
อย่าลืมตัว ออกกำลังนะครับ
ค่ะ ไม่มาตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะ เด่นแล้วก็รองค่ะ
ครับ มีสิทธิ์มาทั้งหลักแล้วก็รองเนาะ
ค่ะ
นี่ก็มีสิทธิ์มาทั้งชอบมากแล้วก็ชอบน้อยเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
ค่ะ
รับชมเป็นเพียงแนวทางครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
ค่ะ สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม
ครับ หลุดมีเข้ามีหลุดเนาะก็ วันไหนสุดหลุดลุงไก่ต้องขอโทษขอไป เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อครับลุงไก่ก็
ค่ะ
ทำเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ได้แบบนี้ก็ลุงไก่ก็ มาบอก เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
ครับก็ฝากแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆครับจากลุงไก่เนาะคนเมืองตากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะคนเมืองตากนะครับ เฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดง คนเมืองตาก Channel คนเมืองตากพารวยนะครับ
ค่ะ
ขอจบที่นี้ด้วยครับเด้อไว้เจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์คนเมืองตากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ